คือเมื่อวันที่เจ็ดเมื่อวานก่อนนะฮะ
ครับ
หลังจากออกกำลังกายตอนเย็นแล้ว ก็ไปตลาดใกล้ๆกับตลาดสดเทศบาลเมืองเลย
ครับผม
ก็เห็นมีรถปิกอัพมีหลังคา
ครับ
มีผู้หญิงนั่งขายสินค้าอยู่เข้าไปดูก็คือเป็นขายไข่ไก่
ครับ
ก็เลยสอบถามว่าราคาเท่าไหร่ บอกว่าถุงละ เก้าสิบ บาท
ครับ
ก็เลยถามไปว่ามีทั้งหมดกี่ฟอง
ครับ
บอกว่า สามสิบ ฟอง แล้วก็เห็นว่ามันราคาไม่แพง
ครับ
ก็เลยดูแล้ว ที่ถุงก็เห็นเหมือนไข่ไก่ก็ผิวปกติเหมือนไข่ไก่ทั่วๆไปนะฮะ
ครับ
ก็เลยซื้อมาหนึ่งถุง หลังจากกลับบ้านแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ทำอะไร พอตอนเช้าคิดว่าจะเอาไข่ไก่ที่ซื้อมามาต้มทาน
ครับ
พอแกะถุงออกมาก็เจอไข่มันลายลักษณะนี้ทั้งหมดเลยลายแบบเราก็ไม่เคยเจอมาก่อน
ครับ
ก็เลยไม่กล้าทานกัน
ครับ
ครับผม ก็เลยถ่ายรูปส่งให้ ไลน์กลุ่มต่างๆดู
ครับ
ก็มีคนที่ว่ามีความชำนาญหน่อยก็บอกบางรายก็บอกว่าไข่ปลอม บางรายก็บอกว่าไข่เก่า
ครับ
ซึ่งไข่เก่าเนี่ยเราก็เคยเจออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นไข่เก่าหรือไข่เน่าเนี่ย ผิวมันก็จะไม่เป็นอย่างนี้นะฮะ
ครับ
มันก็ยังเรียบเหมือนเดิม แต่อันนี้ผิวมันผิดปกติทุกฟองจะลายหมด
ครับ
นะฮะ ก็เลย ลงไปให้ประชาชนทั่วๆไปได้ดูว่า มันสาเหตุเป็นเพราะไข่ปลอมหรือไข่เก่ากันแน่